มารอแม่น่ะ รอแม่นานแล้ว รอรับแม่นะ รอแม่ รอแม่แล้ว รอแม่ก่อน
อะไรอีกอะไรอีก
มาเหรอ ปิดรถก่อนไหม
อะไรอีก
แม่ปิดรถก่อน
โอ๊ยอะไรอีก
มารอแม่ตั้งนานแล้
อะไรอีกคะหนูอะไรอีกอะไรอีก
ว มายืนรอ มายืนรอ
โอ้ยมายืนรอแม่บอกโอ้อลิงน้อยเอ้ยอลิงน้อยอลิงน้อยเอ
อุ่นอัว้อุ่นอัว
ยอลิงน้อยอลิงน้อยมายืนรอแม่น่ะ ไอ้ยะยะยะไอ้ยะมารอจริงๆนะโอ้ยสงสารมากสงสารมาก
ผ้า
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
ผ้าผ้าไอ้คอคอตรงนี้หายหมด
โอ้ผ้าพันคอหายน่ะผ้าพันคอหายไหนไหนผ้าพันคอหนูอยู่ไหน โอ้โอ้จ้าโอ้ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
อันนี้ทำอะไรนี่ตัวขาวๆนี่
ทำอะไรทำอะไร พอแล้วควักควักนี่ควักแล้ว
ซาวซาว
อันนี้ก็สิมาเข้ายุ่มยิ้มตีนแม่นี่
<laughs>
พอแล้วลูก
ทำอะไร
พวกเจ้ามันก็โพดไปนะ
ทำอะไร
แล้วแม่จะลงไปนี่มันยุ่มยิ้มตีนแม่อยู่นี่ โอ้ยโอ้ยไอ้ยักษ์ใหญ่เอ้ยนี่นี่ พอแล้วลูก มันก็โพดไปเด้อล่ะ จ้าแม่รู้แล้วเดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยวเดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยวจ้าลิงเอ้ยลิงไปไปไปลิงลิงโอ้จ้า ไปกระโดดอาบน้ำไปโดดเล่นน้ำไป โดดเล่นน้ำได้ โดดเล่นน้ำได้ ไปพอแล้ว เอา โอ้ยลิงเอ้ยลิงน้อยลิงน้อยลิงน้อย